ห่วยอยู่เฮียนอยู่ตัวนี่นึกว่าแม่นบ่อยู่แหม
เอาไปจังไหนยายผู้
ย่างมาเล่นน้ำนี่แล้ว ไปไสเบิดล่ะ
บ่แม่นอยู่หลังบ้านบ่เฮ็ดได้กินอยู่กินข้าวเที่ยงนำกันก่อนเด้อ
เอามายามใดก็ส่วนกินแต่ข้าวบัดนี้
เอามันก็เที่ยงน่ะเนาะ
พากันเฮ็ดหยังกินล่ะ
ห้อยบ่แม่นแกงหน่อไม้บ่
โอ้จังซั่นว่าติเอาผู้ใดย่างอยู่หั่นพ่อใหญ่ฮิโนคือลูกชายเจ้าแท้
ก็บ่คือซื่อๆนี่แหล้วตอนมันก็คักหั่นล่ะ
เอาคือว่ามันไปได้เมียอยู่กรุงเทพพุ่นเมียมันบ่มานำบ่
บ่แล้วมานำจังไหนเนาะเขาก็ปากันล่ะเด้
เอาคือจะปาไว้ปาว่าแท้
โอ้ยจัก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 อย่ามาถามข่อยเด็กน้อยสมัยซุมื้อนี่ก็บ่เข้าใจเขาแหมจะเป็นจังไดของเขาดอกว่าสิปาก็เว้ากันง่ายๆเด้
เขาว่าจังไดล่ะพ่อใหญ่ฮิโน
มันว่านั่นเมียมันดีเกินไปคือสิอยู่นำมันบ่ได้ดอกว่าซั่น
เอาก็เลยปากันซั่นบ่
เออ
โอ้ยจังซี่ก็มีวันนี้แหม มีวันเฮิบมันก็บ่ซื้อให้ผัวมันกินเนาะ0856471234นั่นลูกชายเจ้าก็บ่มักคนดีซั่นบ่
โอ้ยเนาะจักสิว่าจังไดอีกเนาะ
มันแม่นบ่มันหาเลี้ยงปากเขาซื่อนี่ล่ะเจ้าสิบ่เคยได้ยินอยู่บ่เรื่องพระอภัยมณีนั่น
เออมันเป็นจังไดยายผู้
บอกเลิกกับนางยักษ์ด้วยเหตุผลที่ว่านางยักษ์บ่เป็นคนอยู่นำกันบ่ได้ดอก
เออ
แต่กลับมาได้กันกับนางเงือก
นางเงือกบ่แม่นนางเงียก
เออนั่นละ อีปอบนั่นก็บ่แม่นคนคือกันมันคืออยู่นำกันได้ซั่น เรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่าจังไดฮู้บ่
ว่าจังไดล่ะเหรอ
เหตุผลที่คนบ่ฮักมันมักตอแหลเสมอตัว
เนาะ เหตุผลที่คนบ่ฮักมันมักตอแหลเสมอ
เออ
เอา
เจ้าหั่นละผู้หนึ่ง
แน่หยังอีก
คนดีๆพอบ่มักเนาะเจ้าดีเกินไปวะเตี้ยหัวปอดมันล่ะซัวเอง
เอา
เว้ามากกูอยากเอาบักกอกใส่หัวมันแน่เนาะ